สวัสดีครับ วันนี้เป็นคลิป ของ การเช็คเครื่องเอ่อเช็คเลื่อยนะครับ ที่เกิดอาการน้ำมันท่วมว่าเช็คยังไงนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้คือ มีคราบน้ำมันอยู่นะครับ อยู่ที่คาร์บูเรเตอร์กับด้านตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้คือ น้ำมันท่วมนะครับ สาเหตุเกิดจากลูกค้า ดึงโช้คตัวนี้ แล้วดึงดึงลานดึงสตาร์ท สตาร์ทจนน้ำมันมันท่วมนะครับ เพราะว่าเครื่องมันไม่ติด ทำให้น้ำมันมันท่วมนะครับ ถ้าเป็นเกิดสภาพนี้ก็คือต้องถอดคาร์บูเรเตอร์ออกมาล้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวจะให้ช่างลองถอดหัวเทียนให้ดูนะครับ ว่าลักษณะของหัวเทียนจะเป็นแบบไหนนะครับ การเช็คง่ายๆเลยก็คือดูที่คาร์บูเรเตอร์ก่อนนะครับ ถ้ามีน้ำมัน ถ้ามีน้ำมันอยู่บนคาร์บูเรเตอร์นั่นคือท่วมนะครับ ตัวนี้ คือน้ำมันท่วมนะครับ เพราะว่ามีน้ำมันอยู่ที่หัวเทียนนะครับ นี่คือ นี่คืออาการของน้ำมันท่วมนะครับ วิธีการทำยังไงให้น้ำมันหายท่วม ก็คือง่ายๆเลย ดึงสตาร์ทนะครับ ดึงสตาร์ทจนกว่า ตัว น้ำมันนะครับ จะออกจาก ห้องเผาไหม้ ห้องเผาไหม้คือช่องหัวเทียนนะครับ จะออกไปหมดนะครับ ก็คือค่อยๆค่อยๆดึงไปเรื่อยๆนะครับ ดึงให้ไม่มีไอออกจาก ห้องเผาไหม้นะครับ ก็คือ ช่องที่ใส่หัวเทียนนะครับ ตัวนี้เป็นวิธีการง่ายๆคือการไล่ให้น้ำมันไม่ไม่มีในห้องเผาไหม้นะครับ อันนี้น้ำมันจะเริ่มน้อยลงแล้วนะครับ นี่ครับ ดึงแบบนี้ ดึงจนมันหมดนะครับ อันนี้คือน้ำมันในห้องเผาไหม้ไม่มีแล้วนะครับ ก็ใส่หัวเทียนกลับครับ แล้วก็ลองสตาร์ทนะครับ สตาร์ทใหม่เหมือนเดิมนะครับ แค่นี้เองนะครับ โดยไม่ต้องถอดคาร์บูเรเตอร์ออกมาล้างนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ